สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ออกงานครับ ทีมสายจกของเรานะครับ สารวัตรครับ สถานีออกงาน กับรถดัม สามคันครับ มาแล้วสองเหลือหนึ่งครับ คือบ่ให้รถดำลงมาทางใต้พี้ท่าน ให้รถดำลงมาข้างล่างพี้แหม ลมอยู่บ่ เหี้ย ลงมาพี้ รถดำ ตักง่ายดีตั๊ว ตักก็ง่ายก็วิ่งง่ายด้วยนะครับ ไปเลย แล่นไปนี่รถนะ ขุดหน้าดินครับ อีกคันตามมาทีหลังครับ ยางก็รั่วครับวันนี้ ยางหัวเส้นหนึ่งครับ แก แมคโครมาเสยครับมื้อเช้าพี่น้อง ทันได้ปาอยู่ ช่วงนี้งานก็ถดถอยลงมานะครับ ออกมื้อละคันครับ แมคโครครับ งานขุดสระงานอะไรก็เสร็จไปแล้วครับ งานชั่วโมงก็ไล่เก็บหมดแล้ว รอใหม่ครับ รอออกมาใหม่ ดามชัสซีครับ เพิ่งเสร็จไปครับคันนี้ แล่นงานขอลอแคแลนำบ้านแล้วครับพี่น้องบัดนี้ งานใหญ่ๆ ก็ไม่มีแล้วปีนี้ครับ โอ้ ควายคือหลายแต่วะ งานใหญ่ๆ ส่วนมากได้หน่อยๆ ครับ จริงๆแล้วถ้าเราทำงานบ้านเนี่ยครับ มันได้ดีกว่า ถ้าเรามีงานบ้าน งานชาวบ้านนี่ทำตลอดนะครับ ได้ดีกว่างานใหญ่ๆงาน นั่นนะครับ คอยแลนไป แต่ว่าบ่อนี้ค่อนข้างจะวิ่งไกลหน่อยครับ วิ่งไกลหน่อย ไง ช่วงนี้ก็อากาศก็กลับมาหนาวอีกรอบหนึ่งนะครับ ร้อนแล้วก็หนาวหนาวแล้วก็ร้อนครับ ลอกนาครับผมตักหน้าดิน สานีออกนะครับ เซฟได้นะครับ เซฟน้ำมันได้ งานวิ่งระยะประมาณ1 กิโลนะครับ1 กิโล โลกว่าๆครับ ทางวิ่งดีอยู่ครับ ทางลาดยาง เป็นกระแลนจันรถ รถเฮามีหน่อยคันครับพี่น้อง มีแค่3 คันนะครับ วิ่งแค่3 คัน พวกงานตัวใหญ่ๆก็ ส่วนมากนะครับ คนจ้างเขาก็จะให้ไปประมูลราคากันนะครับ ประมูลราคากัน เอา จอดให้ยัง บินรถด่วนจอดให้ยัง พักเที่ยงบ่ ประมูลกันคักหลายก็ฆ่าราคากันครับพี่น้องเอ้ย ฆ่าราคาคักหลายก็ไปเฮ็ดมันก็เหลือน้อยครับ ผู้เฮ็ด ห่าลางหม้องก็ขาดทุน แข่งกันไปประมูลราคาครับ รถนะ ว่าตัวใหญ่ๆ ส่วนมากงานตัวใหญ่ๆ นี่ครับ เขาจะ คนที่จะทำเนี่ยครับ คนจ้างก็จะฉลาดนะครับ เอิ้นไปเบิ่งหลายๆ เจ้า หลายๆ เจ้า ประมูลกัน ผู้ใดถูกสุดกับผู้นั้นได้เฮ็ด สู้นำเพิ่นบ่ไหวครับ มาแล่นงานนำบ้านดีกว่า ขอลอแค่แลไป เฮ็ดไปครับ พาลูกน้องเฮ็ดไป มื้อใดมีก็เฮ็ด มื้อใดบ่มีก็จอดครับ ดีกว่าเราไปทำเยอะๆ เฮ็ดมากๆ รถช้ำคักๆ รถก็ช้ำคักๆ บัดนี้ได้หน่อยๆ ครับบัดนี้ มันก็เลยไม่คุ้มครับ ผมเลยมองว่ามัน ถ้า ก็ไม่ได้ว่าทั้งหมดนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าทั้งหมดหรอก ตัวไหนที่มันน่าทำก็ทำไปนะครับ ก็ทำได้ก็ทำไป ตัวไหนที่มันทำไม่ได้ ก็ไม่ต้องทำครับ